ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวด่วนนะครับ เกี่ยวกับโรงสีนะครับ พ่อค้าคนกลาง ใช้วิธีโกงชาวนานะครับ โดยใช้รีโมทโกงน้ำหนักนะครับ โกงน้ำหนักตาชั่งนะครับ ก็ได้เจอข่าวนี้มาก็อยากจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆ ชาวนาด้วยกันนะครับ ระแวดระวังนะครับ โรงสีนี้อยู่ใน จังหวัดยโสธรนะครับภาคอีสาน แต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าอยู่ โรงสีอะไร ก็กรมการค้าภายในนะครับฟันท่าข้าว โกงเครื่องชั่งนะครับเอาเปรียบชาวนาโดยใช้รีโมทนะครับโกงน้ำหนักได้ถึง510กิโล ต่อครั้งเลยนะครับ ดัดแปลงสปริง เครื่องชั่ง โกงน้ำหนัก ไม่ใช่แค่เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ถ้าข้าวโกงเครื่องชั่ง นะครับข่าววันที่ 25 พฤษภาคม ก็วันนี้นะครับ นายชาตรีอารีวงศ์ผู้อำนวยการกองช่างตวงวัด กรมการค้าภายในเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สายตรวจออกตรวจสอบ ผู้ประกอบการค้าข้าวโรงสีและก็ท่าข้าวเพื่อป้องกันนะครับป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเอาเปรียบ เกษตรกรชาวนานะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 นายกรรมนาถยุทธศิลป์ผอ.ศูนย์ช่างตวงวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น บูรณาการร่วมกับสำนักสาขาช่างตวงวัดจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าตรวจสอบเครื่องชั่งรถบรรทุกของลานรับซื้อข้าวเปลือกแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรนะครับ จากการตรวจสอบพบว่าลานรับซื้อข้าวดังกล่าวมีการดัดแปลงเครื่องชั่ง โดยใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมน้ำหนัก จึงได้ทำการตรวจพิสูจน์ ทราบว่าสามารถใช้รีโมทโกงน้ำหนักได้ถึง510กิโลต่อครั้งนะครับ และยังพบว่าการแก้ไขดัดแปลงสปริงเครื่องชั่งให้แสดงน้ำหนักน้อย กว่าความเป็นจริง นายตรวจชั่งตวงวัดจึงได้แจ้ง ข้อกล่าวหา เป็นผู้ใช้หรือมีไว้ใช้เพื่อใช้เครื่องชั่งในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับผู้อื่น กระทำการโดยวิธีการใดๆเพื่อให้ความเที่ยงของเครื่องชั่งผิดเกินอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาด มาตรา 26 เป็นผู้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้เครื่องชั่ง ที่ผิดคืออัตรา เพื่อเอาเปรียบทางการค้า การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดมาตรา 25 วรรค 1 26 75 75/1 และมาตรา 79 แห่งพรบมาตราชั่งตวงวัดพ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 280,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเป็นความผิดตามกฎหมายยามาตรา 270 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองยโสธรเพื่อดำเนินการสอบสวนและ คดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ นี่นะครับ ทำไมพวกมันถึงรวยเอานะครับ ปกติก็แค่เรื่องของความชื้นเข้าเนี่ย แล้วก็กดราคาเนี่ยก็หนักพอแรงแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรอย่างเราอันนี้เล่นถึง โกงตาชั่งเลยนะครับ ซึ่งโกงได้ถึง510กิโลก็ครึ่งตันเลยนะครับคิดดูว่า เข็นข้าวไป1ตันเนี่ย1เกวียนสมมติว่าได้1ตันนะครับ เราชั่งได้500กิโลเนี่ยคิดดูหายไปเท่าไหร่นะครับแล้วกี่คนครับ กี่เจ้า ก็ฝากเพื่อนๆ ระแวดระวังแล้วก็สังเกตสังกานะครับแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ก็เขาเรียกว่าพี่ซ้ำดำพลอยนะครับ มาซ้ำเติมกัน โรงสีนี้อยู่ในจังหวัดยโสธรแต่ไม่ระบุนะครับว่าโรงสีไหน ซึ่งก็ได้เข้าสู่กระบวนการกฎหมายนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับ ครับขอบคุณครับ